กระแสสินค้าจีนราคาถูกไม่ได้กระทบเฉพาะผู้ประกอบการไทยเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปกำลังออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเทคโนโลยีพลังงานสะอาดจากจีนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกังหันลมครับที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ซึ่งจีนตอนนี้เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดในโลกครับ โดยกังหันลมจากจีนนะครับถูกกว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ตอนนี้หลายคนกำลังมองว่าจีนกำลังเป็นผู้ครองตลาดโลกสำหรับสินค้าหมวดเทคโนโลยีพลังงานสะอาดหรือไม่ และวันนี้ The Briefer จะชวนทุกคนไปดูอุตสาหกรรมการผลิตกังหันลมของจีนครับว่ามันใหญ่แค่ไหน และทำไมจีนเนี่ยถึงสามารถกินส่วนแบ่งการตลาดได้มากขนาดนี้ แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอนกับทีม Spotlight ด้วยนะครับ ปัจจุบันจีนเป็นประเทศที่กินส่วนแบ่งการผลิตกังหันลมมากที่สุดในโลกครับ โดยจากข้อมูลของสภาพลังงานลมโลกหรือ Global Wind Energy Council นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม จีนผลิตกังหันลมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิกะวัตต์ หรือคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณกังหันลมที่ผลิตในปีนั้น ขณะที่กำลังการผลิตของบริษัทในยุโรปสามารถผลิตได้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐสามารถผลิตได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ทำให้จีนกลายเป็นผู้ส่งออกกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะสำหรับตลาดที่ต้องการใช้อุปกรณ์พลังงานสะอาดเป็นจำนวนมากอย่างสหภาพยุโรป โดยในปี สองพันยี่สิบสาม จีนส่งออกกังหันลมไปสหภาพยุโรปเป็นมูลค่ารวมถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งสาเหตุที่ทำให้กังหันลมจากประเทศจีนนะครับถูกกว่าสหรัฐและสหภาพยุโรป เพราะว่าจีนเนี่ยสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ถูกกว่าสหรัฐและยุโรปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับจากข้อได้เปรียบด้านทรัพยากร เพราะจีนสามารถผลิตวัตถุดิบราคาถูกได้เองภายในประเทศ โดยเฉพาะเหล็กกล้าที่เป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกังหันลม โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ราคาวัตถุดิบที่ถูกลงและการแข่งขันที่มากขึ้น ทำให้ราคากังหันลมของจีนลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้จีนสามารถคุมต้นทุนการผลิตได้ดีมาก คือการสนับสนุนจากภาครัฐครับการสนับสนุนนี้เข้ามาในรูปแบบของทั้งเงินสนับสนุนทางตรงและทางอ้อม โดยในปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลจีนให้เงินสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิต คิดเป็นเงินถึง หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีนั้น ซึ่งมากกว่าสหรัฐถึง สี่ เท่า รวมไปถึงสนับสนุนให้บริษัทเหล่านี้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจากธนาคารพาณิชย์ของจีน ซึ่งดูแลโดยรัฐบาล และมักจะให้เงินกู้แก่อุตสาหกรรมที่รัฐบาลจีนต้องการปั้นให้เติบโตเท่านั้น โดยจากข้อมูลของสำนักงานสถิติจีนในปี สองพั พันยี่สิบสาม ธนาคารหลักสี่แห่งของจีน ปล่อยสินเชื่อให้บริษัทในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่สิบสี่ ล้านล้านบาท นอกจากนี้ในปี สองพันเก้า รัฐบาลจีนยังมีการเริ่มใช้มาตรการ Feed in Tariff หรือ เอฟ ไอ ที ซึ่งเป็นการส่งเสริมการซื้อพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานลม เพื่อเป็นการจูงใจนะครับให้ผู้ประกอบการภาคเอกชนเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้ครับ ซึ่งอัตรา เอฟ ไอ ที จะอยู่ในรูปแบบอัตรารับซื้อไฟฟ้าคงที่ตลอดอายุโครงการ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามค่าไฟฐานและค่า เอฟ ที ทำให้มีราคาที่ชัดเจนและเกิดความเป็นธรรม รัฐบาลกลางเริ่มลดการอัดฉีดเงินในมาตรการ เอฟ ไอ ที ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แต่รัฐบาลท้องถิ่นหลายที่ยังให้การสนับสนุนค่าไฟเพื่อจูงใจให้มีการสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม เช่นรัฐบาลมณฑลกวางตุ้งที่ประกาศแผนจะให้เงินสนับสนุนค่าไฟที่ทำจากพลังงานลมเป็นมูลค่ากว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย หยวนต่อกิโลวัตต์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยนอกจากราคาที่ถูกแล้วกังหันลมของจีนยังโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ คุณภาพและนวัตกรรม สะท้อนจากปริมาณโมเดลกังหันลมที่อยู่ในครอบครองของบริษัทจีนที่เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยยี่สิบหก แบบในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ขณะที่ผู้ผลิตนอกประเทศคิดค้นกังหันลมแบบใหม่ๆ รวมกันได้แค่ ยี่สิบเก้า แบบเท่านั้นในช่วงเวลาเดียวกัน จากข้อมูลเหล่านี้ครับจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมการผลิตกังหันลมของจีนนะครับได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆมากๆครับจากหลากหลายปัจจัยทั้งทรัพยากรที่สมบูรณ์และการสนับสนุนจากรัฐบาลทำให้เกิดการคิดค้นและการพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ ทั้งหมดนี้ครับทำให้ประเทศจีนสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆครับ ฟังแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแชร์กันมาได้นะครับ ใครสนใจธุรกิจพลังงานสะอาดจากจีน หรือมีไอเดียใหม่ๆยังไง ที่ประเทศเราสามารถทำได้แบบจีนแชร์กันมาเลยครับ